จริงหรือมั่วพระเอกหนุ่มคนนี้เตรียมกลับช่องสามหลังหมดสัญญามานาน พระเอกแถวหน้าที่มีฝีมือในเรื่องการแสดงเก่งและเพอร์เฟกต์สุดๆล่ะค่ะสำหรับต่าย นัฐฐพนธ์ที่ตอนนี้นั้นเจ้าตัวได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครอย่างเต็มตัวแล้วและได้ร่วมงานกับหลายๆช่องอีกด้วยและล่าสุดมีงานออกมาว่าเจอต่าย นัฐฐพนธ์เดินเข้าไปออกออกตึกช่องสามบ้านหลังเก่าอยู่บ่อยๆงานนี้ก็ไม่รู้ตัวว่าเจ้านั้นกำลังจะป้อนผลงานให้กับละครในฐานะผู้จัดหรือไม่งานนี้คงต้องรอลุ้นกันไปว่าต้องรองรับว่าหากเจ้าตัวนั้นได้ผลิตกระแสจะต้องออกมาดีแน่นอนเพราะว่าละครในแต่ละเรื่องของต่ายไม่ว่าจะเป็นนางแค้นภูตพิศวาสเรือนร่มงิ้วกระแสปังทุกเรื่อง